สวัสดีครับผมจอมพจน์ผู้รักศรีครับ เรายังคงอยู่ในเวทีของการรับฟังความคิดเห็นนะครับที่โรงแรมตรังจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เราจะมีการระดมความคิดเห็นนะครับในเรื่องของระบบการบริหารงานบุคคลของ ครูนะครับครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากครูที่เดินทางมาไกลจากทางใต้นะครับจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวท่านแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมคุณครูสงกรานต์จันน้อยนะครับเป็นครูอยู่โรงเรียนพัทลุงนะฮะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งผมเป็นผู้แทนครูในกคศมาซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นระยะเวลาที่นานมากตั้งแต่ปีห้าสองเนี่ย
ครับ อืมครับ
นับมาถึงวันนี้ก็เกือบสิบปี
อืมครับ
นะซึ่งดูแลงานบริหารงานบุคคลอยู่เนี่ยอยู่มาถึงเก้ารัฐมนตรี
อืมครับ
นะตั้งแต่ท่านชินวร
ถือว่าเป็นแมวเข้าชีวิตเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็รู้เห็นนะ
<chuckles> ครับ
ความรู้อาจจะไม่ค่อยมีนะเรื่องด้านนี้แต่ว่าประสบการณ์ค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าอยู่มาถึงเกือบสิบปี
อืมครับ อืมครับ
และก็เห็นการทำงานของ องค์กรกลางบริหารงานบุคคลโดยเฉพาะกคศเนี่ย
ครับ
ผมจะรู้ รู้ลึกมาก
ครับ
เนื่องจากว่าเราเนี่ยคลุกคลีอยู่กับเขาแล้วก็เป็นคณะทำงานนะร่างหลักเกณฑ์ นะตั้งแต่ยกร่างตั้งแต่รับนโยบายมาก่อน
อืมครับ
พอรับนโยบายจากรัฐมนตรีมาเนี่ยก็มาแปลนโยบายออกมาเป็น กฎระเบียบหลักเกณฑ์วิธีการนะก็ใช้ระยะเวลานาน
อืมครับ ครับ
อาจจะไม่เข้าใจตอนแรกแต่ตอนระยะหลังเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์
อืม
สูงในด้านนี้แต่ด้วยว่าวิธีคิดของเราเนี่ยเราเป็นครูผู้สอน
ครับ ครับ
เราเนี่ยอาจจะไม่ อาจจะไม่มีน้ำหนักพอในการที่จะพูดในที่ประชุมใหญ่แต่ก็โชคดีว่าถึงแม้จะเป็นข้าราชการครูแต่ก็ได้เป็นตัวแทนอยู่เยอะ
อืมครับ ครับ ครับ
นะที่สำคัญก็เป็นตัวแทนของข้าราชการครูเนี่ยสองสามกระทรวงเนี่ยไปนั่งอยู่ในสำนักนายกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการ
อืมครับ ครับ ครับ
นะซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอยู่เนี่ยเยอะมาก
อืมครับ
นะก็สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีเพราะว่าเนื่องจากประสบการณ์ที่เราได้เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลมาเนี่ยมันมันมันเยอะ
อ๋อครับ ครับ
นะทำให้ผมมีประสบการณ์ด้านนี้มาก
ครับครูครับแล้วจากที่เราเป็นครูที่อยู่ทางใต้หรือว่าอยู่พัทลุงมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกผ่านว่าการบริหารงานบุคคลเองหรือการบริหารเอ่อในเรื่องของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทางการศึกษาเองที่มีปัญหาในขณะนี้เนี่ยวันนี้เราได้ส่งผ่านอะไรผ่านเวทีนี้บ้างครับ
อ๋อก็ก็วันนี้เวทีนี้ผมถือว่ามันเป็นเวทีณวันนี้ในชีวิตผมคิดว่าดีที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สะท้อนปัญหาอาจจะไม่ไม่ไม่ที่สุดแต่ว่าในชีวิตผมเป็นผู้แทนมาเนี่ยการทำประชาพิจารณ์ทุกเรื่องผมผ่านมาหมด
ครับ
นะไม่ว่าทุกเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวิทยาฐานะเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างต่างๆผ่านมาเยอะแต่ว่าในรอบนี้มีความมั่นใจว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามา
ครับ ครับ
ประชาพิจารณ์กันแล้วสามารถที่จะน่าจะนำเอาปัญหาที่ได้วันนี้ไปนำไปสู่การแก้การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะแต่อนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนแต่ก็เชื่อว่าให้สิทธิในการพูดคุยนี้ได้อย่างเต็มที่
อืม อ๋อครับ
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาฟังกันหลายๆหน่วยงานเนี่ยอย่างเช่นกคสวันนี้กคสมาเนี่ยก็ต้องชื่นชมว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่เห็นองค์กร
ครับ ครับ อืมครับ กคสเข้ามา
เลขากคสใหญ่มาเนี่ยนับว่ามันเป็นเรื่องแปลกมาก
ครับ เป็นเกียรติเลยใช่ไหมครับ
นะผมไม่เคยเห็นเลยนะผมมานั่งอยู่ในกระทรวงเนี่ยสิบปีเนี่ย
เออครับ
นะที่จะให้เลขามาเนี่ยแต่ว่าเลขาจะนำไปสู่การปฏิบัติหรือสะท้อนฟังเสียงสะท้อนจากเราบ้างเราก็ไม่รู้
ครับ ครับ
นะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีในฐานะที่เขาได้มารับฟังเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ย
ครับ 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 นั่นแสดงว่าวันนี้มีบุคลากรหลายคนที่มีความสำคัญทางด้านการศึกษา ในด้านของการบริหารครูหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับ อ่า บุคลากรทาง ทางการศึกษาเองเนี่ย มาอยู่ในเวทีของการรับฟังในครั้งนี้ แสดงว่าครั้งนี้เกิดความเชื่อมั่นอย่างสูงเลยใช่ไหมครับ
ผมมีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งนะแต่ก็ก็ไม่ไม่มันอาจจะไม่สูง
ครับ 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 <chuckles> อ๋อ
นะถ้าเท่ากับความรู้สึกของผมจากประสบการณ์แต่ผมเชื่อว่าคราวนี้มันอาจจะเป็น
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
นะ
ครับ แล้ววันนี้เห็น เอ่อ จากหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้เสนอแนวความคิดเห็นในเรื่องของกลไกหรือการบริหารงานที่เขามีปัญหาและอยากจะให้เดินไปเนี่ย ท่านคิดว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของอะไรต่างๆที่กับเวทีเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็ผมก็คงให้ผ่านก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะหกสิบนะให้ผ่านแล้ววันนี้นะเพราะปกติที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่เคยให้ผ่านที่ไหนมันจะผ่านการประชาพิจารณ์แม้แม้กระทั่งแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็เชื่อผมก็ยังไม่ให้ผ่านในกระบวนการที่ประชาพิจารณ์นะเพราะถือว่ารูปแบบผมเชื่อว่ามัน
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ อืม ครับ อืมครับ อืม
มันอาจจะได้ส่วนหนึ่งแต่ไม่ไม่เกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะ
แต่วันนี้เนี่ยเวทีเนี่ยเปิด กว้างและคนหลายๆคนเนี่ยเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยเราสัมภาษณ์สมาคมครูชัยภูมิเองเขาบอกเขายินเขาดีใจที่ได้พูด ได้มีพื้นที่ให้เขาแต่สิ่งหนึ่งยังคงคล้ายกันไหมฮะที่บอกว่าอยากให้ในกระบวนการในการนำเสนอนโยบายอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องครูเนี่ยขอให้มีบุคลากรทางครูเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง
โอ้ยแน่นอนอยู่อยู่แล้วตรงนี้มันไม่มีบอร์ดไหนหรอกที่ที่
นะฮะ ฮะ
การบริหารงานบุคคลแล้วไม่มีบุคคลที่เป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ไปนั่งด้วยมันมีแต่ข้าราชการครูนี่แหละ
ฮะ <chuckles>
นะตั้งชื่อก็ผิดแล้ว
อืมครับ
นะการตั้งชื่อว่าคณะกรรมการข้าราชการครูแต่ไม่มีข้าราชการครูสักคนอย่างเงี้ย
ครับ
มันเหมือนกับหลอกเด็กอะ
อ๋อ
นะลักษณะเป็นการหลอกเนี่ย
นั่นคือแสดงว่ากลไกจะเกิดขึ้นได้จะต้องให้เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของระบบหรือคณะกรรมการก่อน คือต้องมีผู้ที่มีส่วนได้เสียคือเราโดยตรงที่เป็นอาชีพเรา
ใช่ แน่นอน คือขนาดว่าเรา
ครับ
เป็นบอร์ดสมัยก่อนกคสเนี่ยมีบอร์ดจะมี
เออครับ
ตัวผู้แทนข้าราชการครูซึ่งประกอบไปด้วย
ครับ
หลายหลายส่วนก็ตั้งแต่ผอ.เขต
ครับ
นะตั้งประถมมัธยมมาผอ.โรงเรียนทั้งประถมมัธยมมาครูมาบุคลากรทางการศึกษาอื่นในรวมแล้วสิบสองตำแหน่ง
อืมครับ
แต่คิดเชื่อไหมว่าเราก็ยังไม่สามารถผลักดันเราก็กลายเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ตลอด
อ๋อ
นะมันกลายเป็นเสียงข้างน้อยแต่จริงๆนะเราพูดเนี่ยมันก็ถูกข้อหาว่าเราเนี่ยเป็น เป็นอะไรเข้ามาหาผลประโยชน์ผู้แทนครูมันเข้ามาซื้อเสียงเข้ามานี่คือความคิดของผู้ใหญ่ที่เขาคิดอย่างนี้มันถึงสกัดกั้นพวกเราออกไปเนี่ยจริงๆไอ้การสกัดกั้นออกเนี่ยมันไม่ได้เป็นความคิดของท่านรัฐมนตรีหรอกแต่เป็นความคิดของคนรอบข้างที่
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม
ที่เขาไม่ค่อยชอบว่าพวกผู้แทนครูเนี่ยจะเอาปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอาความจริงมาพูด
อ๋อ ครับอ๋อแสดงว่ากลไกจะเกิดขึ้นได้อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของหรือภาวะแวดล้อมที่อยู่ใกล้กับผู้ที่มีอำนาจเนี่ยเปิดใจกว้างก่อน
ต้องใจกว้างใช่ใช่แล้ว
มองเชิงบวกด้วยกันก่อน อย่างนั้นไหม
สิ่งต่างๆนะคือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการเช่นเดียวกับพวกเรา
เออครับ
ก็เป็นข้าราชการอื่นส่วนใหญ่ที่เข้ามานั่งในบอร์ดเป็นข้าราชการพลเรือนมาจากต้นสังกัดอื่นทั้งนั้นแหละมาอาศัยกระทรวงศึกษาอยู่เนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกระทรวงที่ว่ามัน
ครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยอาชีพโดยตรงใช่ไหมครับ ครับ
น่าสงสารนะมันมีเหมือนกับโดนสาปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ท่านลองดูปลัดกระทรวงนะที่มาจากครูบ้างเนี่ยมีกี่คนไม่มีหรอก
นี่คือท่านเล่าจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะฮะ
ที่เคยเป็นครูมาก่อน ไม่เคยมี
ครับ <chuckles>
นะจะมีถึงมีก็น้ำหนักน้อยเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยบอร์ดต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ยอย่างปลัดกระทรวงเห็นไหมพอมีปัญหาจากกระทรวงอื่นไม่รู้จะไปลงตำแหน่งที่ไหนสี่สิบเอ็ดก็ผลักดันให้มาลงที่กระทรวงศึกษานะคิดดูแล้วมันจะไปได้ยังไงเนี่ยนี่คือคือปัญหาในเรื่องของบุคลากรมันก็เริ่มมีปัญหาตั้งแต่ต้นแต่ท่านเชื่อไหมว่าสมัยก่อนมันมีสปชอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เลขาสปชสมัยก่อนนะส่วนใหญ่พวกท่านเก่าๆเนี่ยก็มาจากครูประชาบาลทั้งนั้นแหละนะดูเนี่ยแกนนำครูเนี่ยพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเขาจะมาจากครูประชาบาลเขาจะรู้ปัญหาฉะนั้นเวลามาทำอะไรเนี่ยเขาจะรู้ปัญหาถึงแม้ว่าอันนั้นอาจจะทำไม่ถูกแต่เขารู้ปัญหาแต่เดี๋ยวนี้นะผู้ใหญ่ข้างบนเขาไม่รู้ปัญหา
ครับ
อาจจะรู้ฟังมาจากใครบางคนแล้วก็ติดใจในส่วนนั้นแค่เรื่องนั้นปุ๊บแล้วก็เอามาอย่างเช่นปัจจุบันก็เหมือนกันเนี่ยผมว่าเนี่ยอย่างก็มารื้อฟื้นศึกษาธิการจังหวัดเนี่ย
เป็นแค่เรื่องเล่า อืม
ผมเชื่อว่าคนคิดตรงนี้เขาอินกับการปกครองแบบสมัยก่อน คือเขามีศึกษาธิการจังหวัดปกครองเขาว่ามันดีแล้วในสมัยนั้นเขาก็เลยว่าน่าจะให้มีต่อแต่เขาหารู้ไหมว่ายุคปัจจุบันมันเปลี่ยน
อืม ครับ ครับ อืม
นะพอยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนเนี่ยก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันจะ
ครับ ครับ
อ่ามันต้องปรับเปลี่ยนไปเนี่ยเราเนี่ยปรับเปลี่ยนสมัยตอนที่เราเปลี่ยนแปลงไงปฏิรูปการศึกษาเมื่อปีสี่สองเนี่ยจนกระทั่งมาปีสี่หกออกพรบใหม่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เชื่อไหมว่าเมื่อพอออกพรบมาเนี่ยมีอกคสเนี่ยทุกคนไม่ยอมรับนะ ว่าอกคสเราก็มีการพัฒนามาเรื่อยนะเปลี่ยนว่าเอาเมื่อก่อนอกคสนี่ก็มีหลายคนใช่ไหมสิบห้าคนอย่างเงี้ยก็ลดลงมาเรื่อยใครไม่มีความสำคัญตรงไหนส่วนไหนเราก็ลดสัดส่วนพัฒนามาเป็นสิบปีกว่าจะได้มาเป็นอกสผมว่ามันเริ่มดีขึ้นนะ
อืมครับ ครับ ครับ
อาจจะดีไม่ที่สุดแต่มันก็อาจจะมีนะอกคสเขตพื้นที่มันมีสองร้อยยี่สิบห้าเขตเนี่ยมันก็มีเลวอยู่บ้าง
ครับ
นะเลวแค่สักสิบเขตเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องธรรมดานะสัดส่วนของของของเรื่องนี้มันไม่มีจะให้ดีตลอดไม่มีหน่วยงานไหนหรอกในในโลกนี้นะอย่าว่า
ครับ ครับ
ในประเทศ
ครับ
ไม่มีหน่วยงานไหนหรอกมันจะดีทั้งหมดนะแม้แต่วงการพระสงฆ์เราว่าผู้ถือศีลอะไรมันก็ยังมีในสิ่งไม่ดีใช่ไหมเราอย่าไปเอาสิ่งไม่ดีนั้นมาเป็นเรื่องใหญ่
ครับ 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 ครับ
ผู้ใหญ่จะคิดอย่างนี้เอาเรื่องที่ไม่ดีพยายามบอกโอ้อกสมันโกงกันมันโกงกินกันแต่มันก็มีอยู่บางอกสเราต้องคิดวิธีแก้
ครับ
วิธีแก้ว่าไอ้อกคสสี่ห้าเขตไอ้ที่มันโกงกินกันมันทำไม่ถูกต้องตามหลักอภิบาลอะไรตามหลักอภิบาลเนี่ยมันจะแก้ยังไงนี่มันต้องหาวิธีแก้ไม่ใช่ว่า เรามาแก้โดยการมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างว่าใหม่ถึงเปลี่ยนยังไงเนี่ยปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นไอ้กสจเนี่ยท่านเชื่อไหมว่า มันก็ไปไม่รอดเหมือนกันผมเองเนี่ยถูกแต่งตั้งเป็นกสจจังหวัดเพชรบุรี ผมได้เห็นการทำงานกสจมาตลอดแล้วก็แทบจะเป็นหลักให้กสจเสียด้วยเนื่องจากเรารู้เรื่องงานบริหารบุคคลแต่เราอาจจะตำแหน่งเราน้อยหน่อยเป็นแค่แค่แค่ครู
ครับ
นะมันตำแหน่งอาจจะต่ำอาจจะสร้างความเชื่อถือได้น้อยแต่ประสบการณ์เราสูงเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ปัญหาเลยฉะนั้นในกสจผมรู้เลยวิธีการกสจกับอกคสเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วมันเอื้อประโยชน์ให้กับครูอย่างไรนี่รู้รู้ดีมากเลยผมว่าน่าจะเป็นคนแรกๆของประเทศเลยที่รู้ดีเพราะว่าเราได้เป็นผู้ปฏิบัติจริง
ประสบการณ์ อืม ครับ
อ่าผมลงไปเป็นคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีจริงๆแล้วที่ได้ไปลงไปจังหวัดนี้ก็มาจากปัญหาว่าผมรู้ปัญหาของจังหวัดนี้ดีเนื่องจากเป็นกคสเมื่อก่อนอยู่ใน คณะอุทธรณ์ร้องทุกข์อันนี้เรื่องต่างๆเรื่องเกณฑ์การย้ายมีการฟ้องกันที่นี่มากนะเราก็ไปแก้ปัญหาได้เยอะนะแล้วก็เป็นหลักนะมีอะไรก็จะถามเราเนี่ยเป็นหลักเพราะเขารู้ว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์ เนี่ยแล้วณวันนี้พอเป็นกสจเนี่ยผมบอกให้เลยว่ากสจเนี่ย มันไปไม่รอด
ครับ ท่านครับ แล้วท้ายสุดเนี่ย สมมติถ้าเรามองในเรื่องประเด็นว่ากลไกการบริหาร ครูเองและผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางการศึกษาเองจะมีประสิทธิภาพเนี่ย ท่านคิดว่าหัวใจมันอยู่ที่ตรงไหน
คือถ้าผมเนี่ยมาอินกับการบริหารงานบุคคลผมบอกว่าเนี่ยปัญหาที่เกิดทั้งหมดถ้าให้ผมฟันธงผมบอกว่ามันเกิดมาจาก กฎระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการที่มันไม่แน่นอน
ครับ
ออกมาเนี่ยแล้วไม่ครอบคลุม
ครับ
มันไปใช้กับครูบางกลุ่มไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับครูบางกลุ่มเพราะคนร่างบางทีเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยโรงเรียนจุฬาภรณ์มันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
โรงเรียนประถมก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
คือบริบทที่แตกต่างกัน
โรงเรียนชายขอบก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่คุณมาออกหลักเกณฑ์ให้เขาทำเหมือนกันเนี่ยมันยากผมยกตัวอย่างไงเนี่ยวิทยาฐานะวใหม่วยี่สิบเอ็ดเนี่ยถามว่าดีไหมผมบอกว่าดีสุดยอดเลยถ้าทำได้แต่มันทำไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าให้ครูทำเนี่ย
ครับ
ผลจะไปกระทบกับเด็ก
ครับเรียนท่านผู้บริหารและคณะครูบา
ได้ครับ ครับ
ผลจะไปกระทบกับเด็กนะ
อาจารย์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เพราะครูจะไม่สอนจะเอาเวลาไปทำวิทยาฐานะ
ในช่วงบ่าย เป็นผลจาก
ครับ
แล้วผู้บริหารก็
การที่เราจะนำเสนอในแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับ
มา ทำล็อกบุ๊กมาลงนู่นลงนี่อู้
ในแต่ละห้อง ข้างล่างมีอยู่สองห้อง
เยอะแยะเงื่อนไขมันเอาเงื่อนไขเนี่ยมามาทำ
ข้างล่างมีสอง
ครับ
มาทำให้เกิดการ
ห้องท่านทั้งสอง
การการทำงานให้ให้ครูเราด้อยประสิทธิภาพ
ในแต่ละห้องน่าจะพร้อม
ครับ
นะครับในแต่ละห้องน่าจะพร้อมพร้อมนำเสนอ
นะแล้วมันผลมันก็จะเกิดกับอะไร
แต่ชั้นบนเนี่ยมี
ผลมันก็จะเกิดกับเด็กนักเรียน
มีกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสี่รวมกัน
เกิดกับเด็กนักเรียนทั้งนั้นและนี่วันนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคาใจอยู่ว่าเนี่ย
เห็นทางฝ่ายผู้ประสานบอกว่ามีพร้อมที่จะนำเสนอสี่ท่าน
ผู้ใหญ่แต่โชคดีว่าท่านรัฐมนตรีเริ่มมองเห็นเพราะท่านให้ข่าวเมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องให้ครูไปเกษียณเดือนมีนา
ก็แบ่งเป็นกลุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันทีหลังแต่ในส่วนที่ข้างล่างนะครับ
อื
นี่เป็นสิ่งที่ดีนะรู้ไหมผลกระทบมันกระทบกับเด็กนะไม่ใช่กระทบกับครูครูไม่
ข้างล่างสองห้องห้อง
อืมครับ
อยากไปเกษียณหรอก
ห้องสีตรัง
แต่เราอยากจะให้ครูเนี่ยเกษียณตรงนี้เป็นเพราะเหตุผลอะไร
หนึ่ง มีผู้นำเสนอสองท่าน ตอนนี้ท่านมาอย่างฮะ
เป็นเพราะเหตุผลว่า
ครับ
ท่านอาจารย์นิวัฒน์ลุ่งแจ้ง
เด็กเนี่ยมันจบปีการศึกษา
อืม
ผมเอาไปพูดในสมาคมธนาคารมันของธนาคารก็บอกเราก็อยากอย่างธกสเนี่ยเขาอยากจะเกษียณสามสิบเอ็ดมีนาเหมือนกันมันหมดปีงบประมาณเงินอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่ามันจะได้
ท่านมาแล้ว อีกท่านหนึ่ง หรือ ไม่ได้มาท่านนำเสนอคนเดียวนะฮะ ห้องที่สอง ห้องสามเสน
ครับมัน
ปิดบัญชี
หนึ่ง
ครบวงรอบพอดี
คนเดียว มันครบรอบของเราพอครบรอบเนี่ยครูเนี่ยน่าสงสาร
ท่านพร้อมแล้วนะฮะโอเคหนึ่งท่านเอา
ครับ
ห้องข้างล่างโอเคละ
ครูอยากเกษียณเหมือนเพื่อนก็จริงอย่างผมเนี่ยสมมติผมมี
ข้างบน
แม่บ้านเป็นข้าการอื่นอย่างเงี้ยเขาเกษียณเดือนตุลาเราก็เกษียณพร้อมกันอยากเกษียณตุลาแต่
ห้องนี้นะครับ ห้องกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสี่รวมกันท่านจะเสนอสี่คน
เราจำเป็นต้องไปเกษียณ มีนาเพราะอะไร
นี่นะ
ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที
เหลืออีกเทอมหนึ่งเนี่ยเราต้องพาเด็กเนี่ยให้ให้ไปถึงเทอมสิ้นเทอมเพราะ
ในช่วงบ่ายผมนำเรียนอย่างนี้นะครับ
มีโรงเรียนเนี่ยอย่างโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยเหมือนโรงเรียนผมเนี่ยโรงเรียนใหญ่ประจำจังหวัดเนี่ย
เข้าใจว่าท่านทั้งหลายก็คงลงทานข้าวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเราอยากจะ
พอครูฟิสิกส์เกษียณเนี่ย แล้ว เด็กมันกำลังจะไปเอนทรานซ์อยู่พอดีแล้วเทอมสุดท้ายไม่มีใครสอน
สรุป ผลจากการที่เราพูดคุยกันในช่วงเช้าในแต่ละห้องแต่ละห้อง
พอไปจ้างครูมาเนี่ยเรา คิดว่าเขาเก่งแต่ก็เอาเด็กไม่ไหวเพราะว่าครูใหม่ๆไม่มีประสบการณ์
ในประเด็นทั้งหลายสามสี่
ครับ
นะเอาเด็กไม่ไหวอย่างเงี้ย
ประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่า
ครับ
เนี่ยผลได้กับเด็ก
จะเป็นองค์กร
ชัดๆเลยนี่ถ้าทำได้เนี่ยทีนี้
ครับ
กลางเกี่ยวกับการพัฒนาคนท่านว่าเห็นควรเป็นอย่างไร
รัฐมนตรีให้แนวนโยบายแล้วเนี่ยผมว่า นะนี่คือความสุดยอดว่ารัฐมนตรีได้
ครับ
แล้วก็ข้อสองข้อสาม
ฟังนะแล้วก็ให้
ได้
สี่ข้อห้าจน
นโยบายออกมาเนี่ย
ครับ
ครบ
ถือว่านี่ท่านเริ่มฟังแล้ว
เข้าใจว่าในแต่ละห้อง
ครับ
นะถ้าท่านฟังตั้งแต่เมื่อก่อนป่านนี้ผมว่านะ
ก็น่าจะมีประเด็นท่านบางท่านบางห้อง
ก็สามารถแก้กฎหมายไอ้บำเหน็จบำนาญอะไรเพื่อล้อมาให้ครูได้เกษียณช่วงนี้
ทำ powerpoint บางท่านนำเสนอสด ในส่วนที่จะดำเนินการอย่างนี้
เดี๋ยวนี้นะเพราะว่าเกษียณปั๊บเนี่ย
แล้ว หลังจากที่ท่านนำเสนอครบทุกกลุ่มแล้วเนี่ย
บางโรงเรียนต้องจ้างครู ครูบางคนไม่อยากจะสอนต่อแล้วก็ต้องไปกราบขอร้องให้เด็กเนี่ยรวมตัวกันไปไหว้ครูว่าครูช่วยสอนหนูให้ครบเทอม
เรา ได้สำรวจความคิดเห็น
เออ
เนี่ย
ให้ท่านทั้งหลายได้
หลายโรงเรียน
ประเมินในตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
แต่คนนอกอาจจะมองว่าเอ๊ะครูมันอยากจะอยู่ต่อไปอีกห้าเดือนหกเดือนอย่างเงี้ย
ว่าในแต่ละหัวข้อ ท่านเห็นด้วยเท่าไหร่
นั่นคือความคิดของคนนอกแต่คนในอย่างผมเนี่ยรู้ประสบการณ์ดีเราไม่ได้อยากอยู่หรอก
มีกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ละแต่ละหัวข้อหัวข้อ อ่า
แต่เราอยากจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยมันได้ส่งให้เขาถึงฝั่ง
นำเรียนว่าได้ข้อมูลมาครบถ้วน
อ๋อ ส่งเขาเรียก
แต่ละข้อนะ
อ่าไม่งั้น
ส่งฝั่ง
ครับท่านส่งเข้ามาที่
เเปลี่ยนม้ากลางศึกอ่ะเด็ก
ครับ
เพื่อนไลน์เรียบร้อยหมด
มันจะอยู่ยังไง
ครับ
แล้วนะครับ
ไปจ้างครูที่ไม่ดีมาสอนต่อจากครูเนี่ยเด็ก
ข้อมูลพร้อม หลังจากที่ท่านเสนอเสร็จ
ครับ
มันก็ไปไม่ไหว
ปั๊บข้อมูลแต่ละ
ครับ
นะหรือว่าคนที่สอนอยู่แล้วมันอาจจะแย่เด็กสบายใจมันก็มีส่วนน้อยเออ
ส่วนจะเสนอในในจอว่าข้อนี้เห็นด้วยเท่าไหร่ ข้อนี้ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะนำเรียนเบื้องต้น
เนี่ยนี่ก็คือเนี่ยสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า จากผู้ปฏิบัติเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเชื่อว่าผมเนี่ยประสบการณ์ในเรื่องของการไปดูโรงเรียน
ฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเข้าใจว่าพร้อมแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์กฤษดำเนินรายการ
เยอะ
ครับ
เพื่อที่จะ
โรงเรียนประจำจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมน่าจะไปมาหมดแล้ว
เชิญ ผู้ที่นำเสนอขึ้น
โอ้โฮ ครับ
การศึกษาพิเศษผมก็ไปดูปัญหาของการศึกษาพิเศษน่าสงสาร
บนเวที ในแต่ละเรื่องเรียนเชิญครับ
อืม
นะใครเคยไปมองบ้างว่าครูการศึกษาพิเศษผมไม่ใช่เป็นครูการศึกษา
ขอบคุณครับท่านอาจารย์สมพงษ์นึกว่าจะ
อืม
พิเศษนะ
อาจารย์ต่อ
แต่ผมไปเข้าใจบริบทของเขาและพยายามติดตาม
ท่านครับ ก็ ด้วย
ไม่ว่าเรื่องวิทยาฐานะเอ่ยเรื่องความเป็นอยู่ของเขาน่ะ
เวลากรุงเทพนะฮะเราก็รู้กันดีว่า พอถึงเวลารถติดก็ติดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ยครูการศึกษาพิเศษขอย้ายไปอยู่สังกัดอื่นหมดอะ
เราก็จะอำนวยความสะดวก
ครับ
เพราะอยู่การศึกษาพิเศษไอ้สงโรงเรียนสงเคราะห์โรงเรียนคนตาบอดนะบอดซ้ำซ้อนอีกหูหนวกด้วยบอด
ให้กับท่าน แต่เพื่อให้ท่านได้ นำเสนอได้รับฟังความคิดเห็น นะครับ
เออ
เราจะให้นำ
สามชั้นสี่ชั้น
ครับ
เสนอ
โอ้ยของเขาเยอะแยะไปหมด
ไปให้หมดสี่กลุ่ม
สิ่งเหล่านี้ผมว่าผู้ใหญ่ต้องเข้าไปดูนะการศึกษาพิเศษนะน่าสงสาร
ให้นำเสนอหมดสี่กลุ่มเสร็จแล้วจะให้ท่านได้เติมเต็ม
ผมเองขนาดเป็นครูผมยังสงสารเขาเลย
ให้ท่านได้เติมเต็ม
อยากให้เขาได้สิทธิพิเศษมากกว่าผม
อีก
แล้วสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยถามว่ากระทรวงเราเนี่ย
ช่วงสุดท้ายนะครับ สักระยะหนึ่งแต่ยังไม่กำหนดเวลาต้องดูก่อนว่าท่านจะนำเสนอ
ไม่เคยทำให้พวกเราเลย สิทธิพิเศษบางเรื่องอย่างเช่นสวัสดิการซึ่งมีอยู่ในกฎหมายนะมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
คือกติกาเบื้องต้นนี้เราขอให้นำเสนอสัก
ครูที่ตายในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
กลุ่มละไม่เกินสิบนาทีแล้วกัน
ครับ
ใช้เวลาพลางๆหน่อยนะครับใช้เวลาเหมือนกับ
เราควรจัดสวัสดิการให้เขาเพิ่มขั้นให้เขา
ครับ
กำลังถูกบันทึกเทปโทรทัศน์ไปออกรายการโทรทัศน์อย่างนั้นท่านก็จะ
ข้าการอื่นมีนะทหารมีตำรวจมี ครูเราพาเด็กไปแข่งขันในหัตถกรรมอะไรเนี่ยรถไฟฟ้อมไปชนไป
สรุปได้ อย่างที่สองสิ่งที่ท่านจะนำเสนอคือข้อประเด็นที่สรุปจากห้องที่ประชุมนะครับ
ไม่เคยได้ดูเลย ตายก็ตายไปมาคิดมนวนมาหน่วยนานเท่าเดิมทำไมเราไม่เพิ่ม ชั้นยศให้เขา
ห้อง
อืม
บ้างทำไมเราไม่เพิ่มเงินเดือนให้
เสวนานะครับ ท่าน
ครับ
เพื่อคำนวณบำเหน็จบำนาญให้เขาได้มากขึ้นเพื่อที่จะได้
ท่านคงไม่ไม่ไม่เติมเต็มในส่วนแสดงความคิดเห็นของท่านไม่ใช่ที่ประชุม
ครอบครัวก็จะได้ กฎหมายมีนะไม่ใช่
มา
ครับ
ไม่มีกฎหมายกฎหมายบอกว่าทั้งนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กคสกำหนด
มากมายอะไรอย่างนั้นก็ก็ขอนะครับขอว่าเป็น เป็น
และต้องเป็นการเห็นชอบจากกรม
ข้อที่แสดงความคิดเห็นในที่ประชุมและที่ประชุมเห็นพ้องต้องกัน
แต่ผมเป็นผู้แทนครูมาสิบปีนี่ไม่เคยเห็น
นะครับตรงนี้
เอามาตรานี้มาทำ
ก็ก็จะได้ทำความตกลงกัน
นี่คือความน้อยใจนะทหาร
เออ
ส่วนข้อคิดเห็นของ
นี่เขาเห็นไหม
ครับ
เกษียณแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยยศพลโทเกษียณเนี่ย
ท่าน ในรายละเอียดนั้น ท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตกหล่นไหนเพราะว่าฝ่ายเลขาทุก
อยู่ๆมาให้พลเอกเลยอ่าอย่างเงี้ย เห็นไหมเขา
ครับ
ห้อง
สามารถดูแลกันได้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีกับการอื่น
ทั้ง ทั้งโน้ตทั้ง
ครับ
ใช่ไหม
เขียนในกระดาษทั้งอะไรจะสรุปได้หมด
เจ็ดชั้นยศถ้าตายใน
ครับ
ทุกท่าน
หน้าที่เนี่ยตำรวจ
แล้วก็จะได้มาเติมเต็มกัน
ครับ
สิบเอกนี่กลายเป็นพันตรี
ส่วนนี้ นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ครูไม่มีเลย
เพื่อไม่เสียเวลาขอเรียนเชิญกลุ่มแรกนะครับกลุ่มไหนจะพร้อมก่อนครับ
แม้แต่ครูยังไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์ในเรื่องของการสอบอีกอย่างลูกผมเนี่ยจบมาอยากให้เรียนครูเนี่ย
กลุ่มไหนพร้อมที่เซตเครื่องไว้เรียบร้อยครับกลุ่มไหนครับ
ถ้าไปสอบเนี่ยให้ผมให้ลูกผมสักสิบคะแนนไหมเราไม่เคยไปต่อของเหล่านี้แต่ถามว่าทหารตำรวจเขามีไม่มีนะ
กลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับพร้อมแล้ว
เนี่ยโรงเรียนนายร้อยเนี่ยลูกผมเนี่ยไปสอบโรงเรียนนายร้อยเนี่ยเราไม่มีแต้มต่อให้เลยในขณะที่ลูกตำรวจทหารเขามีให้
การส่งต่อ ครับ
จะนำเสนอ
นี่ก็คือสวัสดิการ ผมไปเป็นนั่งบอร์ดสวัสดิการในสำนักนายกเนี่ยนะแต่มันเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจ
เอาขอจะขอนำเสนอก่อนเอาบนเวทีเลยครับบนเวทีเลยครับ
ซึ่งนายกแต่งตั้งนี่แหละ
อ๋อ
เอาตรงนี้ไม่ถนัด
นะก็เข้าไปนั่งอยู่ก็เราก็ได้ทำงานได้รู้สภาพเยอะแยะไปหมด
อืมครับ
มันก็เกิดองค์ความรู้ขึ้นนะเพราะเราเป็นผู้สนใจ
ตอนนี้นะคะรถตู้บอกว่าสิออกเร็วๆกันค่ะ
นะเป็นผู้สนใจในเรื่องเหล่านี้เพราะเรามาทำเราเป็นผู้แทนเขา
ก็เลยว่าขอสรุปหน่อยหนึ่งก่อนเมื่อเช้านี้
ครับ
กลุ่มนี้นั่งอยู่นะคะ
ผมมาจากการเลือกตั้ง
อืม ครับ
ใช้ครูทั้งประเทศเลือกนะประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง
เมื่อเช้านี้พูดเรื่องการพูดแล้ววันนี้พูดอีก จะพูดเรื่องโครงสร้างนะคะเมื่อ
ต้องหาเสียงจากแม่สายจนยัน
ครับ
เช้านี้นั่งฟังอยู่แม้แต่ท่านสงกรานต์ก็พูด
ซอยกุลก อย่างเงี้ยมันสร้างความลำบาก
เรื่องโครงสร้างของ
ครับ ได้ครับ
นะ
บอร์ดณ
ครับ
เนี่ย
ปัจจุบัน
ท้ายสุดนี้นะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
คือหมายความว่า
ว่า กลไกและการบริหารงานของครูเองเนี่ย
ณปัจจุบันนี้นะคะบอร์ด
คงเกิดขึ้นหรือไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ใช่หัวใจของความเป็นครูในการช่วยเข้าไปร่วมในกระบวนการ
เขาเรียกบอร์ดใหญ่นะของกสจ นะคะ มันไม่มีผู้แทนครู
ใช่
นั้นนะฮะ
ผู้แทนผู้บริหาร
ใช่
แล้วก็ผู้บริหารเอง
แล้วก็ผู้แทน ผอ.เขตพูดง่ายๆ
จะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ส่วนหนึ่งคือมาจากการมีส่วนร่วมของครูอย่าง
แต่ถ้าเวลาประชุมเนี่ย นั่งอยู่
ต้องมี
แท้จริง
เนี่ยเหมือน
ส่วนร่วม
นะครับ ต้อง
มโนภาพ
อย่างน้อย
ขอบคุณมาก
เอานะคะ
ก็ได้ฟันตรงว่าอ้าวก็
ครับ
คือเขาพูดถึงผอ.
คุณก็มีตัวแทนคุณมา
โรงเรียนนี้
ครับได้
อยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่พูด
แต่ก่อนนะคะมันเป็นบอร์ดกค
ครับ
ต่อไปคนมันจะได้มี
เล็กนะคะเขตเล็กๆเนี่ย เขาเรียกว่ามันทันเหตุการณ์
วิจารณญาณในการสรรหา
ครับ
อะ
ผู้แทน
ครับ
จะ
ได้ครับ
จะสรรหาแบบว่ามาซื้อเสียงต่อไปเขา
บรรจุจะแต่งตั้งกี่ตำแหน่ง
อืมครับ
จะไม่เอาแล้วแหละครูว่าซื้อ
ขาด ผอ.
คุณไม่เก่ง
ขาดโรงเรียนไหนขาดแคลน
ครับ
มันต้องเอาคนเก่งกล้า
มันเขตเล็กๆ
อะฮะ
พูดกล้าคิดกล้า
นะคะ
ครับ
ทำกล้านำเสนออะไรเงี้ย
สามารถที่จะเรียกประชุมได้เลย
ครับ
ใช่ไหมมันต้องหาคนแบบนี้เข้าไปนั่งไม่งั้น
นะคะ บกคเนี่ยเรียกประชุมแล้วหนึ่งสองสามครั้ง
ครับ
เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเราจะมา
โรงเรียนตรงนี้ขาดแคลนตรงนั้น
ครับ
คิดประโยชน์แค่ว่า
ปั๊บปั๊บปั๊บนะคะเขาเรียกว่ามันคล่องตัว
เลือกตั้งแล้วก็มารับเงินแค่ร้อยสองร้อยเพื่อเลือกคนที่เขาไม่กล้าพูดเนี่ยเลือกไปทำไม
แต่เดี๋ยวนี้การเป็นกสจ มีทั้งมัธยมมีทั้งประถม
ครับ
ต่อไปมันจะได้สอนคนด้วย
หัวหน้าผมจะเขียนนะคะท่าน
ครับ
เรื่องการเลือกตั้งเรื่อง
เวลาจะประชุม
ครับ
ประชาธิปไตย
ต้องรออันโน้นอันนี้
นะ
ครับ
กว่าจะกระจายมีหลายคนเราดิฉันว่าบันไดได้ครูไหม
เสียงบ่นจากครูน้อยท่านหนึ่งนะครับแต่
ล่าช้า
ประสบการณ์ไม่ได้น้อยตามนะฮะ
มันล่าช้า นะคะคือมันอึดอัดอ่ะบอร์ดใหญ่มันยุ่งยากแล้วไอ้คนที่นั่งอยู่ในบอร์ดเนี่ย
ขอศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยให้มีเท่ากับคนที่มีความรู้มากกว่านะฮะ เอ่อประสบการณ์เนี่ยเรียนรู้กันได้ยากนะฮะ
ก็ไม่ให้มีครูไม่ให้มีผอไม่ให้มีผอเขต
ความรู้เนี่ยเรียนตามทันกันได้ครับ
และที่สำคัญอยากจะถามนะคะว่า
ขอความเท่าเทียมจะเกิดกับครูทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ผอเขตเนี่ยนี่ไม่ได้เข้าข้างนะคะ
ครับครับ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่า
อ่ะเดี๋ยว